สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาลัดเลาะแถวถนนแจ้งวัฒนะนะครับ มา ช่วงหลักสี่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ ก็มาดูในเรื่องของ ตึกแถวอาคารพาณิชย์เป็นยังไงบ้างหมดยุคหรือยังนะครับ ในส่วนของ ถนนแจ้งวัฒนะนะครับ จะไปสิ้นสุดจนถึง อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่จริงตรงนี้ก็ในส่วนของ ถนนแจ้งวัฒนะนี่ก็จะเป็นส่วนของถนนจังหวัดนนทบุรีอยู่แล้วนะครับ มาช่วงต้นๆช่วงนี้เองนะครับที่เป็นในส่วนของกรุงเทพนะครับ สตาร์ทกันมาตั้งแต่ ต้น สายเลยนะครับ คือต้นถนนแจ้งวัฒนะตั้งแต่แรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่ราชภัฏพระนคร ก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่าในส่วนของตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ย ในตรงนี้หรือว่าช่วงนี้หายไปหมดแล้วนะครับ ก็กลายเป็นคอนโดแล้วก็ตึกสูงๆแทน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย แอดเองนี่มาทันนะครับในช่วงหน้า มราชภัฏพระนครนี่ก็จะเป็นตึกแถวหรือก็อาคารพาณิชย์ทำมาค้าขายกันอยู่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นคอนโด หรูหรากันนะครับ ตรงนี้ จนกระทั่งถึงถนนวิภาวดีรังสิตตรงนี้นะข้ามมาเนี่ย คือช่วงของแจ้งวัฒนะจนถึง ถนนวิภาวดีนี่ สองฝากฝั่งเนี้ยมีห้างสรรพสินค้าหนึ่งแห่งนะครับ ในส่วนของอาคารพาณิชย์หรือว่าตึกแถวนี่ หายไปหมดแล้วนะครับ แทบจะไม่เหลือเลยนะครับ ก็กลายเป็นคอนโดหรือว่าแมนชั่นอพาร์ตเมนต์นะครับ คืออพาร์ตเมนต์ก็ไม่ใช่ว่าอพาร์ตเมนต์แบบ เดิมเหมือนว่าตึกแถวนะครับว่าค่าเช่าเดือนละ1,500 2,000นี้ไม่ใช่นะอพาร์ตเมนต์ก็5-6,000นั่นแหละ พอๆกับเช่าคอนโดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก ซึ่ง หลายๆคนก็ ไม่เช่าก็ซื้อนะครับสำหรับคอนโด เพราะว่าค่าเช่ากับ ค่าซื้อค่าผ่อนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก อันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกของใครของมัน หลังจากลงสะพาน ข้ามถนนวิภาวดีรังสิตก็เข้ามาอยู่ใน ถนนแจ้งวัฒนะเหมือนเดิมนะครับ ก็มี ในส่วนตรงนี้จะเป็นในส่วนของราชการนะครับ ในด้านฝั่งทางซ้ายมือ ก็ไม่ได้มีผลอะไรนะด้านขวามือก็เช่นเดียวกันมีตึกแถวบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้เขาก็เลิกรากันไปหมดแล้วล่ะนะครับ ก็จะเป็นหน่วยงานราชการ กันเยอะนะครับ ตั้งแต่พวกในเนียทหารหรือว่า พวกศาลทนาย ศาลต่างๆแหละเห็นมีกันเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ลงมาเรื่อยๆ ก็เจอเนี่ยอาคารพาณิชย์ในช่วงนี้ก็ยัง ทำมาค้าขายกันตามปกติ แต่ว่าก็ ค่อนข้างจะน้อยลงนะครับไม่เหมือนแต่ก่อน คนก็จะแน่นกันตลอดนะครับแต่ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันเนี่ยคือถ้าจะเข้าไปทำธุระอะไรต่างๆไม่มีที่จอดรถนี่ก็ได้ ใบสั่งบ้างแล้วก็โดนโวยวายจากเพื่อน ร่วมทางที่วิ่งกันอยู่นี่เพราะว่ามันไม่สะดวกนะครับเพราะว่าทำให้รถติดประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่มาของ ตึกแถวเนี่ยก็น้อยลงแล้วก็จะกลายเป็นคอนโด ตึกสูงๆแล้วก็ห้างสรรพสินค้าไปเลยนะครับมีห้างรู้สึกว่าจะสองหรือสองห้างสองฝั่งเลยนะครับกำลังก่อสร้างอยู่มีแต่ไม่รู้ว่าขนาดไหน ทำใหญ่โตขนาดไหนอันนี้ไม่แน่ใจแต่เห็นก็ กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ในส่วนของอาคารพาณิชย์หรือว่าตึกแถวนี้ดังฝั่งซ้ายมือนี่อีกที่ช่วงที่เห็นเนี่ย เป็นช่วงใกล้กันกับเมืองทองธานีนะครับช่วงนี้ ก็จะมีเป็นหย่อมๆแต่ก็ไม่ได้หนาแน่น เหมือนคลิปที่ผ่านมาที่ว่าอาจสะพานใหม่นี้หนาแน่นเลยตรงนั้นสองฝากฝั่งแต่ว่าในส่วนของแจ้งวัฒนะ เป็นประปรายเป็นหย่อมๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอนโดหรือพวก แมนชั่นอพาร์ตเมนต์ อาคารสำนักงานให้เช่านี่ก็จะ ค่อนข้างจะได้รับความนิยมเพราะว่า มันเป็นค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นในแนวตรงนั้นเนี่ยคนเขาก็จะมีที่จอดรถกัน ไปมาหาสู่หรือว่าการทำธุระอะไรต่างๆก็สะดวก ซึ่งแต่ถ้าหากว่าในส่วนของการมาทำธุระริมถนนเนี่ย มันไม่สะดวกในเรื่องการ ติดต่อนะครับแล้วก็ รถก็ติดด้วยเนี่ยตรงนี้วิ่งจนมาถึงโน่นเลยนะครับ ถนนแจ้งวัฒนะในช่วงของเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเนี่ยตึกสีส้มๆเนี่ย เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ ในส่วนของเรื่องการจราจรนะครับถนนหนทางเนี่ย ตรงนี้เหมือนว่าจะเรียบร้อยหน่อยนะครับแต่ว่าพื้นผิวการจราจรขรุขระ ยังขรุขระกันอยู่นะครับแต่ว่าช่วงต้นๆนี้ยังมีการก่อสร้างยังไม่มีการรื้อถอน ยัง ว่าตรงๆก็คือยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับในส่วนของ ถนนหนทางเรื่องการจราจรหลังจากที่ว่ามีรถไฟฟ้าเปิดให้บริการ สายสีชมพูเปิดให้บริการสัก ตั้งแต่พฤศจิกาธันวาจนถึงมกราเนี่ยก็ ยัง ไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับอันนี้พูดถึงตึกแถวอาคารพาณิชย์ต่อนะครับช่วงนี้ก็จะมี บ้างนะครับปะปายแล้วก็จะมีคอนโดสลับกันในส่วนของ เข้าการเดินทางนะครับมุ่งหน้าเข้าไปอำเภอปากเกร็ดนะครับในส่วนของอำเภอปากเกร็ดแอดเองจะ ไม่ได้เข้าในตัวอำเภอนะครับขอให้ถึงตรง ห้าแยกปากเกร็ดก็ อาจจะยุติการทำคลิป หมดยุคตึกแถวบนอาคารพาณิชย์นะครับของบนถนนแจ้งวัฒนะนะครับ ครับสำหรับคลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ ถนนแจ้งวัฒนะเริ่มตั้งแต่ ต้นสายถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่ ตามถนนแจ้งวัฒนะมาเรื่อยๆนะฮะจะสิ้นสุดตรงนี้เลยนะครับกำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวอำเภอปากเกร็ด แต่ว่าในส่วนของการเดินทางตรงนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปนะครับห้าแยกปากเกร็ด ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ สิ้นสุดตรงห้าแยกปากเกร็ดนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ โชคดีมีความสุข ขอบคุณครับ